ชุดเต้นน่ารักมากเลยอ่ะ
เป็นแค่น้ำจิ้มวันนี้เราจะมีโชว์พิเศษมากมายเลยครับ
ภูมิใจในตัวน้องอ่ะ
แวววับที่จริงมาสี่พร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
จิตใจกรรมการเราทุกคน
มามาแล้วมา
เขินอ่ะเขินเลย
กรรมการมองผมไม่แปลกใจ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ทุกคนอยู่กับฟุกในช่องสิวลุนครับวันนี้ฟุกก็จะมา react The Mask งานวัดตอนรอบฉลองแชมป์ใช่ไหมแต่จะบอกว่าฟุกก็จะตัดคลิปนี้เหลือแค่แบบว่า react แค่พวก Trinity เท่านั้นโอเคนะครับเพราะว่า
ทุกคนรู้ คนดูรู้ ฟุกเป็น Twilight ตลอด และ Twilight แปลว่ารัก Trinity ฉันจะไม่ยอมเลิกติ่งหรอกค่ะ
ถ้าใครเพิ่งเข้ามานะครับฟุกฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ฟุกด้วยอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์เมาท์มอยคุยกันมาได้เลยนะครับทุกคนอยากคุยอะไรคุยกันมาได้เลยแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยช่วงเนี้ยอินกับน้องๆมากเพราะว่าเราไม่ได้เจอน้องนานอ่ะเพราะว่ามันติดโควิดใช่ไหมเราไม่ได้เจอน้องนานมากไม่ได้ตามงานน้องนานมากทำให้เรารู้สึกคิดถึงมากแล้วก็แบบกลับไปย้อนดูคลิปนู้นคลิปนี้คลิปนั้นแล้วก็รู้สึกว่าคิดถึงน้องๆมากช่วงนี้ก็จะอินน้องเป็นพิเศษนะครับทุกคนถ้าใครเป็นก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยนะจ๊ะทุกคนไปดูกันเลยดีกว่าก็น่าตัดตัดนั่นแหละเออแบบช่วงที่มีน้องๆอ่ะเนาะไปดูเลย
บาทเดียวถูกเธอ อะไรไม่เกิน
ยศของเรา
ได้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
จริงๆป้าเมียงูฟังไงก็เป็นเสียงโดมอ่ะ
ลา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 มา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 ออกมาเต้นลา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 มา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 ออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน
ปอเช่ดีดมาก
งูจ้ะงูจ้ะผมชื่องูมากับเสือแล้วก็มากับวัว เสือครับ เสือครับ ผมชื่อเสือมากับวัวแล้วก็มากับงู วัวครับ วัวครับ
โอ้น้อง
ผมชื่อวัวมากับงูแล้วก็มากับเสือ เฮ้ ลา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 มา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 ออกมาเต้น มามา ลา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 มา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 ออกมาเต้น อ้าวซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน
น้องก็น่าจะเหงาแหละน้องดีดมากเลยอ่ะ
ซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน
อีกสองหน่อ
เอามาเรื่องเริงทางใจมาลงไหลดนตรีดีกว่าไปลงทุกข์อบายมุขมันก็ไม่มีได้ยืดเส้นยืดสายยืดอวัยวะอายุวัฒนะสุขภาพหน้าตาจะดีดินดินดินเอาดินเต็มเต็ม
น่ารักอ่ะ
ได้แข็งแรงไม่เสียตังค์กันได้ฟรีๆเราทุกคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ขอฝากกายฝากใจพวกเราวันนี้
อินดีซีสมากับพร้อมหน้ากรุ๊ปหนึ่งสองสาม they making difference เขาตั้งเป้าหมายและคิดทุกอย่างก้าวอาจจะไกลถึงไม่ได้ว่า
ก็ยังมีแรปมานะ
they are patience we live in our dream ผมก็พูดพร่ำเพอคนอาจจะสงสัยไม่ต้องงงหรอกนะว่าผมนั้นเป็นใครสีดำนั้นน้องคือวีสผมนะหนวิชัยอย่าตัดสินชีวิตด้วยคำว่าแพ้หรือชนะชนะเพราะคำตัดสินแล้วเนี่ยมันทำให้เราอยู่ชนะชนะสักพักเราควรต้องพัฒนาเพื่อที่จะวัฒนาให้สุดท้ายให้เขาฝันให้วาจาของเรามันออกงอกงามไม่สมกับคำสัญญา
ลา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 เอาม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 าออกมาเต้นลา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 เอาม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 าออกมาเต้นซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคนซุปเปอร์วาเลนไทน์ซุปเปอร์วาเลนไทน์เชิญร่วมใจสนุกกันทุกๆคน
อื ม ไอ้ มันน่ารักอ่ะ ไอ้ ไอ้โอ้โอ้ ไอ้ อุ้ยมันงุยอ่ะ น่ารักมากคุณแม่ ฮัลโหล
โอ้ย
ฮัลโหลน่ารักมากฮัลโหล
หนวิชัยคาวีครับและเมียงูปรบมือ
น่ารักมาก
สวัสดีครับขอบคุณแดนเซอร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ แจ็คกี้ปอเช่นะครับ แล้วก็แชมป์ของเราหน้ากากเมียงูครับ
โอ้น่ารักอ่ะ
อยู่แล้วว่าหน้ากากมาเต็มไปหมดเลย แจ็คกี้ปอเช่อยู่ตรงนี้แล้ว
โอ้ ย
ซึ่งก็เป็นแชมป์ของวรรณคดีไทย
อ่า
วันนี้เราจะได้เห็นว่าภายใต้หน้ากากเมียงูครับ เป็นคนดีหรือเปล่า ซึ่งผมว่าไม่น่าใช่
ฟังเสียงก็
แล้วก็เขาเป็นใครกันแน่อย่างที่เราคาดเดาไว้หรือเปล่านะครับ
รู้แหละว่าเป็นโดมอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกัน และขาดไม่ได้ครับพี่หนึ่งจักรวาล
แล้วแจ็คกี้ผมยาวหล่อมาก
อะไรอะอะไรอะ
เดอะสตาร์มาเยอะเหมือนกันนะ
เราคุยตรงนี้ก่อนนะครับแจ็คกี้กับปอร์เช่วันนี้เป็นครั้งแรกเลยหลังจากที่ได้แชมป์ไปที่กลับมารายการ The Mask ใช่ไหมครับ
ใช่
รู้สึกไงบ้างครับทั้งคู่เลย
ดีใจครับ แล้วก็คิดถึงทุกๆคนเลยครับคิดถึงกรรมการ
คิดถึงเหมือนกัน
ฮะ
คิดถึงพี่กันด้วยครับผม
โอ้ยครับผมแล้วละครับ
ขอแสดงความยินดีครับกับหน้ากากเมียงูด้วยนะครับที่ได้แชมป์ของซีซั่นนี้ไป แล้วก็ขอบคุณทาง The Mask Singer นะครับที่ให้โอกาสพวกเรามาฉลองแชมป์ในครั้งนี้นะครับผมคิดถึงทุกๆคนมากๆครับ
คิดว่าเขาน่าจะเป็นใครครับ คิดไว้แล้วไหม
ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่เอ่อผมคิดไม่ผิดนะฮะ ผมจะเห็นเขาตามคอมเมนต์โซเชียลของเติร์ดประจำนะครับ
ครับ
เอ่อรวมถึงอืมเขาได้ไป cover เพลงของ Trinity ด้วยนะฮะ ถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ผมคิดจริง ๆ นะครับผม แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ยังไง ผมก็ชอบเขาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมติดตามเพลงของเขาทุกเพลง
ชอบเพลงไหน
ผมชอบเปราะบางมากๆครับ
เปราะบางใช่ไหมโอ้เขาร้องแบบ inner มากเลยเนาะ
ใช่ มีอีกเพลงหนึ่งที่ชอบด้วย
เพลงไหน
คำอธิษฐานด้วยน้ำตาครับ
เดี๋ยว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 อันนั้นเพลงเขาหรือเปล่านะ
เหรอ
อืม
เอาเหรอใช่เหรอ
เฮ้ยเอ้ยปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป คุยกับฝั่งนี้ดีกว่า
บุโกะพี่ดีใจด้วยฮะ
ชอบผมชอบคุณ
ให้เลือกคนหนึ่งหนวิชัยคาวีคนหนึ่ง
ต้องเลือกคนหนึ่ง
สมมติต้องเลือกคนหนึ่งเอาหนวิชัยหรือคาวี
เอาหนคาวีฮะ ให้จบยากเกินไป
นี่เป็นแค่น้ำจิ้มวันนี้เราจะมีโชว์พิเศษมากมายเลยครับ หน้ากากทั้งหมดที่เกี่ยวกับงานวัด
โอ๊ย
กลับสู่ The Mask งานวัดนะครับในรอบฉลอง
นั่งยังหล่อเลยอะ
วันนี้เราจะถอดหน้ากากแชมป์ของเราครับนั่นก็คือหน้ากาก
ไอ้บ้า แล้วแจ็คกี้ผมยาวคือดีมากเป็นคนแรก เป็นผู้ชายคนแรกที่ผมยาวแล้วฉันชอบ
หนุ่มคนไหนอาจต้องจะขอเบอร์ เราเพิ่งเจอให้เบอร์อยากโล เล่นตัวอย่างงอนนะขอ
อยากย้อนกลับไปดูอ่ะ
หมดทุกเบอร์เลยค่ะ
ฉันไปย้อนดูคนเดียวก็ได้
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรักรู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลา ฉันไม่ชอบความขี้เหงาจะชอบคุยชอบเมาเที่ยวให้ใจเริงรา
ให้เข้าใจง่ายคือ Trinity X กับเมียงู
อืม
ผมเชื่อว่าโชว์นี้สนุกมากแน่ๆเติร์ดกับเจมส์ครับ
อุ๊ย
โชว์นี้จะออกมาเป็นแบบไหนครับ
ครับก็อาจจะมีหลาย ๆ คนสงสัยว่าตอนพวกผมสองคนถอดหน้ากากทำไมไม่มีใครร้องเพลงก็เราเก็บมาไว้เพื่อวันนี้เลยครับ
อุ้ยตายแล้วคุณแม่
ฝากฝากเน้นย้ำนะฮะอย่าเปลี่ยนช่องครับผมเพราะว่าถ้าพลาดไปแม้แต่แบบตอนเริ่มเนี่ยน่าจะเสียดายมากๆ
ถ้าพร้อมแล้วปรบมือเลย
โอ้ยตายแล้วคุณแม่
สิ่งที่เธอคงจะยินทุกคำนับจากนี้มันเคยเป็นความลับซ่อนอยู่ คงในเวลาแล้วที่จะให้เธอรู้ ให้เธอรู้ มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจ พยายามจะเก็บความลับไว้มาแค่ไหน ไม่อาจจะฝืนเก็บรักไว้ แค่ในใจ
อุ้ย หล่อมากมึง มึงหล่อมาก เกินไปตอนเนี้ย เป็นผมยาวที่ดีมาก ดีจริง
เธอล้อกับเขามาทีไรทีไรก็จะเป็นอย่างที่ฉันเช็ดน้ำตาให้เธอบอกให้เธอทำใจเย็น
ต้องพูดว่าเขาไม่ได้ตั้งใจอาจจะเป็นแค่เรื่องเล็กและในวันพรุ่งนี้เธอและเขาก็คงเข้าใจกัน
ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมอย่าเอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้นานบอกเธอให้คืนนี้กับเขาใจฉันมันจะละลายก็กลั้นน้ำตาแทบจะไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอบอกใจตัวเองว่าไม่ช้าฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่ช้าเพราะคนอย่างเรามัน
ร้องไห้แล้วกู
คอยให้คำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาแล้วมองกลับมามามีหัวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้นมันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม มันแวบคิดถึงสักทนอยู่ห่าง so never let it go เราต้องมีเวลาฟังเรื่องราวยาวๆของเธอ แล้วก็ต้องพูดยืนยัน
โอ้ยเจมส์ผมทรงนี้ก็น่ารักอะ
หาเขาก็เป็นคนที่เธอนะเองคงคิดมากไป
ทุกครั้งต้องพูดคำเดิมคำเดิมว่าอย่าเอาแต่ใจนะให้ทำตัวดีๆคงรักกันไปได้อีกนานบอกเธอให้คืนดีกับเขาแต่ใจฉันมันจะละลายก็กลั้นน้ำตาแทบจะไม่ไหวรู้บ้างไหมเธอ บอกใจตัวเองว่าไม่ช้าฝืนใจบอกใจว่าเราต้องไม่ช้าเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยคำปรึกษาแล้วก็จบกันอยากบอกกับเธอให้เลิกกับเขาเธอให้เลิกกับเขามีหัวใจฉัน มันไม่ง่ายอย่างนั้นมันไม่ง่ายอย่างนั้นเป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม
ฉันควรจะหยุดหยุด
ความรักที่มีต่อเธอฝังไปไม่ควรจะขุดหยุดเพราะฉันนั้นได้แค่หวังเป็นฉันที่เจ็บซ้ำๆแต่ฉันไม่มีพลังพิเศษที่สามารถเสกให้เธอมองมาที่ฉัน ฉันเลยต้องเขียนกลอนลงไปในบทเพลงตัวอักษรทุกตัวมันยังคงบรรเลงทุกอารมณ์ท่าทีสีหน้าแววตาความคิดถึงต่างๆจนถึงวาจาหัวใจฉันมันยังคงเต้นแรงเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้สูบฉีดน้ำตามันเคยฉันยังเห็นวันสิ้นโลกาที่เธอรอดกับเขาและทิ้งฉันไว้คนเดียวให้สิ้นชีวาที่ปรึกษาอย่างเรามันไม่ควรหรอกโปรดเจ้าอธิษฐานให้ฉันไม่รู้สึกแต่ถ้าวันไหนเธอเศร้าแค่บอกฉันอยู่ตรงนี้ตลอดสัญญากับพระเจ้าระหว่างที่รอเขาเธอจะวิ่งกลับมาฉันพร้อมจะโอบ กอด
อุ้ย
ระหว่างที่รอเขาให้ฉันนั้นข้างเธอจะได้ไหม เพื่อไว้ว่าเธอต้องการอะไร
เลิศอ่ะโอ้ย
เพื่ออยู่คนเดียวจะไม่ไหว
มึง
No, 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 no ระหว่างที่รอเขา อย่างน้อยช่วยเธอไม่ต้องเหงา อยากทำหน้าที่นี้แม้เพียงแค่ชั่วคราว แค่ต้องการเท่านี้ได้ไหม ก่อนที่เขาจะมาแท
เมื่อไรที่ไม่มีเขาก็แค่มองมาฉันจะคอยอยู่ตรงนี้ในทุกเวลา
เจมส์ก็แรปเลิศ
แม้สุดท้ายเราต้องจากลาจะบอกให้เธอรู้ว่า เป็นแค่เพียงตัวสำรองก่อนที่เขาจะมาแทนถึงเวลาก็ต้องยอมแต่ยังรักไม่เปลี่ยนแปลงขอแค่ฉันได้ดูแลเธอคงแค่เหงาสำหรับเธอได้พบได้เจอแค่เพียงสั้นๆแม้เป็นเวลาเพียงไม่กี่วันอย่างน้อยก็มีความสุขทุกช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกัน ก่อนเธอจะหายไป
ที่รอเขาให้ฉันนั้นข้างเธอจะได้ไหม ไว้ว่าเธอต้องกา
เติร์ดก็ดีอ่ะ
รอะไร เพื่ออยู่คนเดียวจะไม่ไหวเพื่ออยู่คนเดียวจะไม่ไหว ระหว่างที่รอเขา อย่างน้อยช่วยเธอไม่ต้อง เหงา อยากทำหน้าที่นี้แม้เพียงแค่ชั่วคราว แค่ต้องการเท่านี้ได้ไหม ก่อนที่เขาจะมาแทน บอกใจตัวเองว่าไม่อิจฉาใจบอกใจว่าเราต้องไม่อิจฉาเพราะคนอย่างเรามันเป็นแค่ที่ปรึกษา คอยคำปรึกษา แล้วก็จบกันอย่าบอกกับเธอและกับเขาแล้วมองกลับมา มีหัวใจฉันรู้ดีแก่ใจว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่ง่ายอย่างนั้น เป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม เป็นแค่ที่ปรึกษา ก็ยอม
เก่งมากๆเลยไปกันใหญ่แล้ว Trinity ไปกันใหญ่แล้ว
Trinity featuring กับเมียงูครับปรบมือ
โอ้ยมันเลิศอ่ะ ไม่ได้ร้องไห้เพราะเศร้าในเนื้อเพลงภูมิใจ
ผมเชื่อว่าทุกคนได้ฟังซิงเกิลนี้แล้วน่าจะรู้สึกอิ่มใจเหมือนกับพวกเราทุกคนที่อยู่ในสตูดิโอ
ภูมิใจ
อย่างที่เราทำกันมาตลอดครับ รายการ The Mask ไม่ว่าจะซีซั่นไหนก็แล้วแต่ จริงๆแล้วมันคือการสร้างแรงบันดาลใจซึ่งกันและกันสำหรับตัวศิลปินเองขึ้นมาเวทีนี้ก็จะได้สรรสร้างสิ่งที่เขาไม่เคยทำและได้พิสูจน์ตัวเอง
อืมจริง
กับกำแพงที่เขาสร้างขึ้น พอเขาประสบความสำเร็จครับ เขาได้ส่งความสุขให้กับพวกเราทุกๆคน และเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่าศิลปินไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก อันนี้คือเรื่องจริงครับ ขอเสียงปรบมือทั้งห้าคนครับ นี่นั่งกันอยู่ตรงนั้นยังแบบโอ้โหเฮ้ยตั้มบอกว่า
ภูมิใจจริงๆเลยนะคะ มันเหมือนกับว่าสิ่งที่เราได้เห็นมาโดยตลอดในสายตาของครูอ้วนนะนะ
อืม
เมียงูเขาเนี่ยเขาสุดยอดของเขาอยู่แล้วนะ มันเรื่องของเทคนิคในการร้องเนี่ยเขาสุดยอดอยู่แล้ว แต่ขออนุญาตเถอะ Trinity ทั้งสี่คนเลยเนี่ย ครูอ้วนมองเห็นในพัฒนาการมาโดยตลอดไง พอเวลาร้องกันออกมาแล้วเนี่ยมันทำให้เรานึกถึงในแบบ All for One ในลักษณะของนักร้องที่เป็นดีโวต่างๆอ่ะนะคะ ปรบมือให้ Twilight ทุกคนจะส่องแสงแวววับรอรับความสำเร็จของคุณในอนาคตต่อไปค่ะ
ภูมิใจอ่ะ ภูมิใจในตัวน้องอ่ะ
มาหมุนรถบัมดอกไม้ไฟและลูกโป่งสวรรค์ครับปรบมือ
โอ้ยน่ารัก
ที่ผมรักที่ผมรัก
หืม
ที่สงสัยที่สงสัย ที่พักใจที่ห่วงใยอะ Yeah yeah ที่ไหนอะ ที่นี่ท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 ี่ผมใส่เสื้อแดงไม่ได้แปลว่าผมจะแรงที่ผมรักแมนยูแต่ใจก็อยู่ที่หงแดงที่คุณชอบ Hip Hop K-pop Big Bang Oh damn I know you like it like that ที่ก็แค่สงสัยไม่ได้แปลว่าใส่ใจที่ผม miss call ไปไม่ได้ต้องการให้โทรกลับที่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 
แค่อยากเรียกเธอที่รักแต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง Oh
ไปบนหิ้งเลยคนนั้นอ่ะ
I wanna love you Hey hey Get closer, you know what I really wanna do.
ชุดเกมอ่ะน่า รัก
Finally, all the thing I do is just for you. All the lace spin about, but I was never looking down what I sing. Now it's what I really badly bother you. Do you see it like I do? Then maybe say you on it. Never mess, you're the best.
Red like a ball of it, take them down, put them out, take it down, down, going down, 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 down.
ชุดเจมน่ารักมากเลยอะผมเจมน่ารักอะผมตรงเนี้ย
แต่เธอไม่ต้องมารักผิดไหมที่ใจมันคิดถึงเธอถึงเธอถึงเธอไม่คิดแค่อยากให้เธอได้รู้ I wanna love you
เออแต่ก็น่ารักเป็นแบบหน้าม้าเบาๆไม่เบาแล้วแหละ
ห้ามแล้วหัวใจก็ยังไม่ฟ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 ัง
เฮ้ย อย่างพี่อ่ะทำแค่ข้างหลัง น้องเจมส์อ่ะทำข้างหน้าได้
รู้ว่าก็ดูเพลินนะฮะ
ค่ะเดี๋ยวให้เป็นหนึ่งใน Twilight
อ๋อเหรออยากให้ใครเต้นนะ ทั้งคู่
สองคนเลยฮะ
สองคนเลย
จริงๆมาสี่พร้อมกันเลยก็ได้ค่ะ
จิตใจกรรมการเราทุกคน
มา
สองคนหลับเลยสองคนหลับใส่
เอาสมาชิกคนที่ห้าด้วยไหมครับ
อะไรนะฮะ
เอาสมาชิกคนที่ห้าด้วยไหมครับ
ต้องมาแล้วล่ะ
มา
ไม่ต้องฮะ ไม่ต้อง
โอ้ยเขาไม่เอาเขาไม่เอา
คุณนั่งคุมระดับน้ำตาลของคุณไว้ตรงนี้
คุณบูลลี่
ทำไมอ่ะทำไมชอบบูลลี่เขาอ่ะอ่ะซะหน่อยกองซะหน่อยกองซะหน่อย
ไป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 พี่กับผมไงเอาที่เอาที่
ไปแล้ว
เอาสองคนนั้นมาด้วย
เอาหลังเอาหลังกันลูกเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพอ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 กรรมการมองผมไม่แปลกใจ อาร์มกับเฟย์มองอะไรลูก
แหม
ไม่มองหน้าพี่ๆเขาเลยนะ มองอะไรอ่ะ
ดอกไม้ไฟไงมองดอกไม้ไฟ
เอาดอกอ๋อ
เฮ้ย
หมายถึงบนบนเสื้อใช่ไหม
เดี๋ยวนะ คือถ้าคุณอยากดูเน้นๆ ตั้มโชว์ให้พี่ดูหน่อยดิ
นั่นแหละ
ยินดีด้วยนะครับ ยอดมากเลยครับ
จะแต่งจะเติมถ้อยคำสักกี่หมื่นคำให้เอาคำดีๆมารวมกัน คงจะต้องคุยยกเรื่องราวสักร้อยพัน เพื่อบอกว่าตัวเธอเป็นเช่นไร
ต้องบอกต้องอธิบายสักกี่หมื่นวัน เพื่อรวมความเป็นจริงที่มีเธอ
ใจที่งดงามและความดีของเธอ ก็เกินที่ใครๆจะเข้าใจ
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
จะเปลี่ยนเอาใครทดแทนสักกี่หมื่นคน ให้แทนเธอคนเดียวไม่มีทาง
ร้องไห้อีกแล้วภูมิใจ
จะดีสักเท่าไร
ภูมิใจในตัวน้อง
ก็ไม่เอาสักอย่าง ก็มีเธอคนเดียวทั้งหัวใจ จะเป็นยังไงก็ไม่สำคัญ
Yup, yup, yup.
แค่ขอให้ฉันนั้นได้รักเธอ
Alright.
ใจมันยินยอม มันยังอยากจะรักเธอ ไม่เห็นต้องพูดอะไรให้มันมากมาย ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอ ให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
หลวิชัย คาวีครับแจ็คกี้และปอร์เช่ ลูกโป่งสวรรค์ครับน้องเจมส์ ดอกไม้ไฟครับน้องแตนครับ
เก่งจริง
และการ
ไม่ว่าอะไรมันคือเหตุผลที่ฉันนั้นรักเธอให้รู้ว่ารักเธอเท่านั้นพอ
บ้า
ไม่ต้องมีคำบรรยายใดๆสักคำให้ลึกซึ้ง
เขินอะเขินเลย
ไม่ต้องบรรยายอะไรให้สวยเลิศเลอไม่ว่าอะไรมันคือเหตุ
จบแล้วก็ไม่มีอะไรต้อง recap บอกได้คำเดียวก็คือภูมิใจมาก คืออยากดูคลิปนี้เพราะว่าเขามากันสี่คนใช่ไหม แต่ว่าฟุกอะรู้สึกว่าจะยัง react หน้ากากลูกโป่งอะยังไม่หมดเลย แต่ว่าอยากดูคลิปนี้เพราะว่าเมนแจ็คกี้ไงเนาะ ขอให้ทุกคนเข้าใจ วอนอย่าดราม่าที่มัน react คลิปนี้ก่อนเพราะว่าอยากดูมากๆ มันแบบมันมี spoil หลุดมาเรื่อยๆแล้วอะเข้าใจป้าเวลาแบบเข้าทวิตเข้า ไอ จี อะไรเงี้ย แต่ว่า The Mask อะรายการ The Mask เขาเป็นรายการเพลงใช่ไหม เพราะฉะนั้นอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ production ต่างๆ การอัดเสียงออกมาแบบถ่ายทอดออกมา คือมันจะดีมากแล้วคาดหวังมาก แต่ที่เราคาดหวังคือเราคิดว่าน้องจะร้องเพลงของตัวเองแบบทั้งเพลงอะที่เราเห็นรูปที่เป็นยืนสี่คนแล้วไฟสองใช่ปะเราคิดว่าน้องร้องทั้งเพลงแต่น้องเอามาแค่ท่อนแรกอย่างเดียวก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเออโอเคโอเค แค่นี้ก็เหมือนได้บุญรับบุญกันไปแล้วช่วงนี้โอเคนะทุกคน เออแบบคาดหวังไปเองว่าอยากฟังทั้งเพลงนู่นนี่นั่นและเห็นแบบยืนสี่คนแล้วก็นึกว่าเอ้ยเป็นโชว์พิเศษหรือเปล่าอาจจะมี Hidden Track เวอร์ชันพิเศษอะไรแบบเนี้ยเพราะเราเราเชื่อว่าเพลงของที่เข้าไปในรายการ The Mask อะมันเป็นเวอร์ชั่นที่ดีมากอะเขาแบบทำออกมาดีมากเออทุกเพลงเลยตั้งแต่เพลงแข่งเพลงฉลองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันดีมากแล้วก็พูดอีกครั้งหนึ่งก็คือภูมิใจในตัวน้องๆมาก ภูมิใจมาก เพราะฉันเป็นทไวไลท์ ทไวไลท์แปลว่ารัก TRINITY เราก็จะรักน้องๆต่อไปคือช่วงเนี้ยพอมันติดโควิดใช่ไหมมันก็เลยไม่มีอีเวนต์เราก็เลยไม่ได้ไปเจอน้องอ่ะเราก็อยู่ดีเราก็มาเว่นเวอร์พอมันมีผลงานมีน้องไลฟ์อะไรแบบเนี้ยเราก็ไปตามดูดูคลิปเก่าๆเราก็รู้สึกว่าโอ้ยช่วงนี้มันเป็นอะไรวะน่าจะพอคิดถึงแหละนะทุกคนถ้าใครเป็นเหมือนกันก็คอมเมนต์คุยกันได้เลยวันนี้ก็น่าจะไปแล้วครับก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ฟุกกดกระดิ่งให้ฟุกด้วยก็กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์คุยกันเมาท์มอยกันมาได้เลยนะครับถ้าอยากให้ react อะไรอีกก็เสนอกันเข้ามานะถ้ายังไม่ได้ดูก็จะทำให้นะครับทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วพูดอีกทีว่าภูมิใจในตัวน้องๆเหลือเกินแล้วก็อ๋อฟุกอยากทำคลิปนี้มากเลยอ๋อแกะตุ๊กตาแจ็คกี้ใช่ปะของ Snap Lab อะครับฟุกยังไม่ได้แกะเลยเดี๋ยวน่าจะมาแบบทำคลิปสั้นๆทำคลิปแกะอะไรแบบนี้ถ้าใครอยากดูก็คอมเมนต์กันเข้ามานะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
มีคนหนึ่งที่เขารักเธอจนหมดใจ พยายามจะเก็บความลับไว้มาแค่ไหน